โอเคครับอ่ะวันนี้ก็มาจัดมีเรื่องมีเรื่องสองอย่างให้ผู้ท่านแจ้งให้ทราบนะครับผมจะแจ้งภายในสองนาทีให้จบนะครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะครับก็คือถ้าลูกค้าใหม่ ก็ผม ได้สิทธิ์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลูกค้าเก่าได้รับสิทธิ์ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าท่านใดจะรับสิทธิ์ส่วนลดนะครับเพียงแค่ท่านพิมพ์มาว่าลูกค้าใหม่รับสิทธิ์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าเก่ารับสิทธิ์ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านก็จะรับสิทธิ์ส่วนลดนั้นๆได้เลยนะครับจะเป็นแค่ บี บี กันและ blank gun ที่มีอยู่และที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะ หลังจากนี้ภายในโปรก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี หกแปด นี้ นะครับแล้วก็ รับสิทธิ์ส่วนลดเนี่ยเฉพาะ บี บี กันแล้วก็ blank gun เท่านั้นนะนะครับคือโปรเนี่ยจะอยู่ถึงอ่าสิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาเนาะนะครับหกแปด นะครับผมส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะแจ้งให้ทราบก็คือเรื่องการหยุดรับซื้อชั่วคราวนะครับ ก็คือประกาศหยุดรับซื้อนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบหก นะครับผมรอบนี้นานหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการเคลียร์งานซ่อมแล้วก็แล้วก็คัดอะไหล่ที่จะต้องขาย นะครับเพราะว่าอะไหล่ตอนนี้มีทั้งเยอะคือมันเยอะมากทั้งที่ใช้ได้และไม่ได้ประมาณ สองถึงสาม ลังได้ครับลังใหญ่ๆที่มีฝาปิดอ่ะ นะครับคือผมคัดคือยังไม่ได้คัดพอแยกปุ๊บผมโยนใส่โยนใส่โยนใส่แล้วก็ ไม่ได้คัดละเอียดเลยนะครับก็เลยคิดว่าควรจะคัดอะไหล่สักทีหนึ่งนะครับเลยต้องหยุดนานหน่อยแล้วบวกกับผมต้องการซ่อมตู้ก็คือการเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับ เพราะว่าตู้เก่ามันแตกนะครับแตกแบบไม่สวยเลยนะครับก็เลยคิดว่าต้องเปลี่ยนตู้แล้วก็จัดของใหม่ทั้งหมดนะก็เลยอาจจะต้องใช้เวลากันสักนิดนึงนะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผม ก็เปิดรับซื้อเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ถ้าจะส่งมาขายก็ส่งวันที่ ยี่สิบหก มาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือให้ส่งโอเคครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว Tanaka Colt Python จุดสามห้าเจ็ด Magnum R Model นะครับเป็นตัวลูกโม่อัดแก๊สของญี่ปุ่นนะครับเป็นลำกล้องขนาด หก นิ้ว Heavy Weight ก็คือเป็นรุ่นที่มีน้ำหนักเยอะนั่นเองนะครับสภาพกล่องสวยนะครับกล่องเหมือนลายไม้แต่เป็นกล่องพัดอากล่องกระดาษนะครับนี่ดูข้างในกล่องนะครับเป็นกล่องกระดาษแต่ลายไม้สวยนะนะครับ เอ เอส จี เค นะครับตามสไตล์ญี่ปุ่นของเขาเลยนะครับ Tanaka Work นะครับ นี่ก็เป็น Colt Python ฝั่งนี้นะครับหกนิ้ว คือเป็นสเกลเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งจากปืนจริงเลยน้ำหนักมันก็หนักเกินพูดตรงๆเลยว่ามันหนักมาก นะครับ หนักมากอันนี้เป็น speed load ของเขานะครับอ่านี่ speed load ของเขานะเอามาให้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่นะครับ Colt Python นะฮะเปิดราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับพร้อมเล่น แปดพันแปดร้อย นะครับ แปดพันแปดร้อย ก็มีลูกศูนย์อ่าผมแถมเป็นลูก หนึ่งพัน นัดแก๊สหนึ่งกระป๋องนะครับแล้วตัวนี้ผม test แล้วใช้แก๊สส้มได้นะครับไอ้แก๊ส สิบสอง เค จี เดี๋ยวผม test ให้ดูในคลิปนะครับแต่ตอน test ยิงเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดเรื่องการยิงนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนยาง hop ใหม่อาจจะทำให้ตอนยิง double เนี่ยมันลูกเหมือนมีอาการติดนิดนึงแต่มีวิธีอยู่นะครับเดี๋ยวผมบอกแต่ลูกอาจจะออกเบาบ้างแรงบ้างนะครับมันจะสลับกันไปนะครับด้วยความที่ยาง hop มันใหม่เจ้าของก็บอกเพิ่งเปลี่ยนใหม่เขาสั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ไม่รู้เขาสั่งมาไงนะครับเขาบอกเขาสั่งมาจากญี่ปุ่นแล้วพอดีเขาเปลี่ยนไปเก็บรุ่นอื่นแทนนะครับเขาเลยมาขาย นะครับเพราะฉะนั้นได้สนใจเนาะและอย่างไปอีกรุ่นหนึ่งที่ คุณก็รู้อยู่ว่าใครเล่นปืนญี่ปุ่นอะทานากะ แพงมากนะครับราคามือหนึ่งมีคนแอบไปสืบมาจากร้านที่เขามีของอยู่ สุดจะหมื่นเจ็ดไหม ไม่รู้รุ่นไหนนะเขาบอกหมื่นเจ็ดโอ้ <laughs> ก็อย่างว่าครับเขาได้ฉายาว่าโรลส์รอยแห่งลูกโม่นะครับเพราะว่าปืนเขาแม่นจริงๆนะนะครับแต่แม่นไม่แม่นท่านก็ลอง test ดูไหนดูในคลิป test ยิงนะครับ แต่เจ้าของบอกเขาซื้อมาเก็บครับเขาไม่ซื้อมายิงไอ้รอยพวกเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมลืมมันมีคู่มืออยู่ นะครับ อ่านี้คู่มือของเขานะครับ Colt Python R Model Tanaka นะครับผม นี่ก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ วิธีการเล่นต่างๆนะครับผมนี่ ไอตัวต่อหลอดเนี่ยเดี๋ยวผม custom ให้นะครับเพราะผมมีวิธีอยู่เนาะเดี๋ยวผม custom ให้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวต่อหลอดเนี่ยมันจะเติมแก๊สลำบากเพราะว่ามันติดติดไอตัว ตัว grip มือนะครับมันก็ยากอยู่นะ หรือจะเอาวิถีชาวบ้านนะครับผมลองแล้วก็คือถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ยกโม่ออกแล้วก็เติมแก๊สมันก็ลำบากนะครับ <laughs> นะครับเพราะผมลองทุกวิธีแล้วแต่ด้วยความโม่แบบนี้ต่อให้ไม่ยิงนะครับมันก็จะมีรอย รอยตามการใช้งานเพราะว่าทานากะเนี่ยเขาเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่โคตรอินดี้นะครับทำไมผมถึงบอกมาแบบนั้นว่าทำไมมันถึงโคตรอินดี้นะครับเพราะว่าปืนเขาเนี่ยผลิตนึกอยากจะทำก็ทำและทำในจำนวนที่จำกัดนะครับใครซื้อทันก็ทันไม่ทันเขาก็ไม่ผลิตเพิ่ม นะครับแล้วทุกตัวเป็นงาน custom คืองานทำมือทั้งหมดไม่มีมาแบบเครื่องจงเครื่องจักรไม่มีนะครับเขาใช้วิธีการผลิต test ยิงในโรงงานไม่ดีส่งกลับไป แก้ไขแก้ไขใหม่ลอง test ยิงใหม่นะครับต่อให้เป็นปืนใหม่โรงงานเขาก็จะมีรอยแบบนี้ มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับไม่ใช่ว่า มีคือถ้าใครเล่นทานากะอยู่เขาจะรู้ดีว่าออกจากโรงงานปุ๊บจะมีรอยแบบนี้จะเยอะจะน้อยก็คือมีนะครับแต่ทีนี้เขาเจ้าของมันน่าจะเก็บแล้วก็เขาบอกลองยิงแค่ตอนออกจากร้านอ่าลองยิงแค่ตอนอยู่บ้านอ่าเขาเรียกว่าอะไรคือยิงบ้างแล้วกันนะครับก็คือลองยิงจากร้านแล้วก็พอถึงบ้านเขาก็ลองยิงบ้างแล้วเขาก็เก็บโชว์นะครับเพราะด้วยความที่ประกับเขาเป็นคือตัวปืนเป็นพลาสติกลายไม้ นะครับแล้วได้ด้วยความที่เขาได้ลิขสิทธิ์มาเนี่ยก็คือแบบ จะเต็ม นะครับจะเต็มมากลูกทรงลิขสิทธิ์นี่ไม่ต้องห่วงนะได้มาแบบเต็มแน่นอนนะครับนี่คือสกรีนลายนะครับ Colt Python จุดสามห้าเจ็ดนะครับสามห้าเจ็ด Magnum ซี ที จี นะครับ grip เป็นโลโก้โคลนะครับนี่ก็โคลายม้ามาเลยนะครับเป็นพลาสติกนะครับ อ่ะฝั่งนี้ก็เป็นโคอ่าผมอ่านไม่ออกละ Canon ยู เอส เอ นะครับศูนย์หน้าหลังนะครับเป็นธรรมดานะครับผม grip ลายไม้สวยมากเลย นะครับ โอ้ไม่มีสกรีนลายเขาว่า เอ จี เค นะครับถ้ามาจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีแต่ทานากะน่าจะมีแค่บางรุ่นนะครับแต่รุ่นนี้ไม่มี นะครับนะแล้วด้วยระบบโหลดลูกเนี่ยเขาจะแปลกๆเขาจะโหลดลูกด้านหน้า นะครับเขาโหลดลูกด้านหน้าเนาะเดี๋ยววิธีการใช้งานไปดูตอน test ยิงนะผมสอน นะครับอัดกงอัดแก๊สอะไรผมสอนหมดนะครับผมไม่ต้องห่วงนะเพราะเผื่อท่านใดไม่เคยเล่นทานากะก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะมันใช้งานยังไงวะมันเล่นยังไงปืนลูกโม่บ้าอะไรมันจุได้สิบสี่นัดนะครับ <laughs> อ่ะตัวเนี้ยดูแลยังไงนะครับเรื่องการดูแลเนี่ยหลักๆเรื่องระบบภายในก็ก็มีบ้างนะครับไม่ได้เยอะเราใช้ซิลิโคนเป็นหลักนะครับก็คือนะครับด้วยความที่ตัวนี้เป็นวาล์วจ่ายแบบนี้ไอ้วาล์วเติมขออภัยวาล์วเติมอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ต้องใช้ซิลิโคนนะครับจะใช้ซิลิโคนเหลวก็ได้หรือซิลิโคนแบบสเปรย์ก็ได้นะครับแต่ผมขออนุญาตใช้ซิลิโคนเหลว หยดลงไปสักสองหยด นะครับเพราะว่าเผื่อ เวลาเราเติมแก๊สเนี่ยให้ซิลิโคนเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเนาะแล้วก็ซิลิโคนถ้าฉีดข้างนอกนะครับขาเตะเหล็กด้วยนะเนี่ยเหล็กโลหะน่าจะโลหะนะครับ ฉีดซิลิโคนไปตรงนี้ แล้วชุดด้านชุดด้านในนะครับ เอาจริงมันก็ฉีดได้หมดเลยเพราะว่าห้องแก๊สเขาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับและอย่างห้องแก๊สเขาเนี่ยเป็นระบบที่ไม่มีค่ายไหนเขาทำแล้วกันนะต่อให้เป็นอ่าไม่รู้เขาจดสิทธิบัตรหรือเปล่านะเพราะว่า อาจจะฉีดเข้าไปหน่อย เพราะว่า มันเป็นห้องแก๊สตายครับถ้ามันไม่มีโอกาสที่จะรั่ว ถ้าที่ผมลองศึกษามาแล้วลองถามคนเล่นปืนญี่ปุ่นหรือเพื่อนผมนั่นแหละที่เขาเล่นปืนญี่ปุ่นบอกว่ามันเป็นห้องแก๊สตาย คือถ้ามันรั่วหรือปริเนี่ยทางเดียวคือสั่งอะไรยกทั้งลูกออกแล้วยกลูกใหม่ใส่อย่างเดียวเลย นะครับเขาไม่มีเปลี่ยนโอลงโอลิงไม่มีมันเป็นห้องแก๊สตายอยู่ด้านในและทำเป็นหลอดโหลดลูกอยู่ข้างในคือเหมือนแมกกาซีนนั่นแหละนะครับก็ แปลกดีนะครับเป็นธนาธนากะ ปืนเขาเรียกว่าบีบีกันอินดี้นะครับ นึกอยากจะขายก็ขายนะครับอยากผลิตขายก็ผลิตแล้วก็จำกัดด้วยนะหมดก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับท่านจะหารุ่นที่แบบ ในตลาดอะไรเงี้ยหรือแบบหาดูอะไรเงี้ยแบบ ช่วงไหนหมดก็คือหมดจริงนะเพราะส่วนใหญ่คนเล่นทานากะเขาจะรู้ดีว่าถ้าเกิดไม่มีขายก็คือไม่มีขายแล้วจริงๆนะครับเพราะเขาผลิตมาแบบอินดี้แล้วบ้านเราก็ไม่ค่อยมีคนเอาเข้ามาเพราะว่าหนึ่งด้วยราคาที่มันดูแพงเกินไปนะครับแต่ผมว่าด้วยคุณภาพของเขาผมว่ามันก็โอเคอยู่นะแต่ราคาผมว่าแอบสูงนิดนึงแต่ด้วยความที่ก็เข้าใจได้แหละครับเขาไม่เล่นอ่าเขาเรียกว่าเขาไม่ได้ส่งออกนะครับเขาเน้นขายในประเทศคือถ้าจะเอาเข้ามาได้ณตอนที่เอาเข้ามาได้นะครับเขาต้องคือเหมือนต้องไปนั่งเครื่องแล้วก็ไปซื้อที่นู่นมาในราคาหน้าร้านแล้วก็เอามาขายในราคาบ้านเราเนาะถ้าเอาเข้ามาเนี่ยก็ทั้งรู้ดีว่ามันโดนอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็จะมาถึงไทยไหนจะค่าขนส่งไหนจะ อ่า อะไรอะภาษีนำเข้านะหรือเปล่านะใช่แหละประมาณนั้นนะครับบวกเข้าไปแล้วบวกกำไรหน้าร้านอีกความคุ้มค่าเขาก็ก็ราคาสมมันก็แพงนะครับถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นผมบอกตรงมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับแต่ถามว่า เอาเข้ามาได้ไหม นะครับแต่นี่คือมือสอง นะครับก็บอกกันตรงๆแบบนี้แหละมันก็คือเรื่องจริงนะครับแล้วตอนนี้ก็คือ มันบ้านเราทานากะหายากนะครับ ไม่มีใครเขาเล่นกันนะครับ เพราะด้วยระบบที่มันดูแบบปืนบ้าอะไรแพงชิบหายเลยนะครับ <laughs> ใช่ครับ มันก็เหมือนโตเกียวมารุนั่นแหละที่บอกว่าปืนบ้าอะไรแพงชิบหายแต่ระบบมันดีชิบหายเลยนะครับ พูดกันตรงๆอย่างนี้เลย นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับ แต่ผมว่าเอาไปวางโชว์ก็สวยนะทานากะ นะครับ แทบไม่ต่างจากปืนจริงเลยนะ สวยมากนะครับ ผิวงานเนื้องานต่อให้เป็นพลาสติก แต่ผมว่ามัน เป็นปืนที่ เหมือนปืนจริงอะ่ะ สวยนะ ผมชอบมาผม lover เลยนะถ้าไปตั้งโชว์ก็สวย ถ้าเอาไป ยิงเล่นก็ได้นะครับมันระบบมันง่ายด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรมาก แต่อาจจะยากเติมแก๊สนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมตามหัวเติมแก๊สให้ อันแน่งาน custom สนุกสนานนะครับ <laughs> โอเค ต่อไปก็ดูการทดสอบยิงกัน แล้วก็ดูเรื่องระบบกันว่าใช้งานยังไง เติมแก๊สยังไงนะครับ แล้วก็ ใส่ลูกยังไง แล้วก็เปลี่ยน O-ring ใหม่เขาเปลี่ยนอ่ายางจับลูกใหม่แล้ว อ่ามันยิงเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปดูกัน โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Tanaka Colt Python สามห้าเจ็ด Magnum นะครับ body เป็นพลาสติกตามสไตล์ญี่ปุ่นเนาะนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปต้นคลิปนะครับ ตัวนี้สภาพดีมากเลย ผมชอบมาก แต่เติมแก๊สเนี่ยมันต้องใช้หัวต่อแล้วพอดี ผมเพิ่งจะถาม คนเล่นปืนญี่ปุ่นว่ามันใช้ยังไงนะครับ เรื่องปืนญี่ปุ่นบีบีกันญี่ปุ่นเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะอ่าถ้าอัดแก๊สยิ่งเป็นตัวแปลกๆเหมือนทานากะเงี้ย อ่าเหมือนกับหลายค่ายเพราะว่าเราชินกับมารุอินะครับทานากะเราไม่ค่อยได้เล่นกันถ้าเป็นคนทั่วๆไป เพราะว่าหนึ่งราคาแม่งสูงมากทานากะตอนเข้าไทยมีราคาประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ด นะครับมันแพงวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ยผมเลยไม่รู้แล้วก็เลยต้องศึกษาจากคนที่ เล่นบีบีกันญี่ปุ่นมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลย นะครับยุคแรกๆที่แบบบีบีกันญี่ปุ่นเข้ามาเพราะเขาเล่นเอาง่ายคือคนมีตังค์แล้วกันนะเขาเป็นเพื่อนผม <laughs> นะครับเขาก็เล่นแต่ปืนญี่ปุ่นผมก็เล่นสมัยนั้นผมก็เล่นแต่พวก จีนกับ ดับเบิลยู อี นะครับเพราะราคามันไม่แรงมากอู้ญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยเข้าไทยหมื่นเจ็ดนะครับประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะแพงอยู่นะครับ แต่พอมาเข้าไทยปุ๊บราคามันอาจจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าไทยราคาแพงเพราะทานากะเขาอินดี้นะครับอย่างที่ผมอธิบายไปเขาอินดี้นะครับผม <laughs> อ่ะ วิธีการแก๊สเดี๋ยวไอตัวข้อต่อแก๊สอ่ะ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับ เพราะหัวหลอดเติมแก๊สมันต้องเป็นงานอ่า handmade หรืองาน custom ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมทำให้หลังจากจบคลิปนี้ หรือหลังจากวันที่ลงคลิปไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่งั้น ผมเพิ่งมารู้ตอนที่กำลังจะถ่ายคลิปว่ามันต้อง custom มา ผมก็เลยไม่รู้นะครับ พอลองถ่ายจริง เอ้ามันต้องใช้หัวต่อนี่หว่า ก็เลยลองลองถามว่าต้องเป็น custom หัวต่อขึ้นมานะครับ เดี๋ยวใครซื้อไปก็เดี๋ยวผมทำหัวต่อ แล้วก็ใส่ไว้ในกล่องให้นะครับ <laughs> เป็นงาน custom แก๊สที่ผมใช้ก็ สิบสอง เค จี นะครับ นะหารู รูเติมแก๊สเขาอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับถ้าใช้กระป๋องแบบเนี้ยหัวต่อมันสั้น นี่ รูเติมแก๊สเขาอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหม เราต้องหมุนเพื่อหารูเขานะครับ ถ้ามีหัวต่อปุ๊บมันจะเรียกว่าอะไรมันจะต่อง่ายแล้วก็ไม่ติดกระป๋องมันต้องยาวนิดนึงนะครับแต่ผม custom ให้เดี๋ยวผมวัดตัดทำให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงหลังจากวันที่ถ่ายคลิปไปแล้วเอ้ยหลังจากที่วันลงคลิปนะครับไม่ใช่หลังจากวันที่ลงคลิปเอออะไรของผมเนี่ย อันนี้แก๊สมันอาจจะเข้าแต่มันไม่เต็มนะ ลองดูก่อนนะครับเพราะผมก็ไม่กล้าดันแรงเดี๋ยวมันหักนะครับ อืม เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าแก๊สมันเข้าไม่เต็มอยู่แล้วแต่มันก็เข้าพอสมควรนะ นะครับ ปึ๊บปิดเอาลืมใส่ลูกนะครับเดี๋ยวขออนุญาต วัดความแรงด้วยลูกสองศูนย์ก่อนนะครับแต่ลูกสองศูนย์นี้ผมจะใส่ไม่เยอะเพราะว่าผมจะ test ความแม่นยำด้วยลูกสองห้าด้วยความที่โม่มันบรรจุได้ อ่ามันเดี๋ยวนะ โม่มันเปรียบเสมือน magazine แล้วกันเนาะนะครับสองสี่หก หกสองประมาณสิบสองนัด ยิงได้สิบสองนัดก็คือสองชุดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ลูกสองศูนย์นะครับ แค่หน้าโม่ จะมีช่องโหลดลูกอยู่แต่เนี้ยผมแปะหน้าโม่ไว้อย่างเดียวนะครับ คือถ้าตามหลักแล้วไม่ต้องแปะหน้าโม่ก็ได้เขาใช้ speed เขามี speed load ให้นะครับเดี๋ยวผมเอามา ทำให้พวกท่านดูนะครับเนาะ จะได้ใช้งานเป็นแต่นี้วัดความแรงให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ ปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ แก๊ส สิบสอง เค จี แบบไม่เต็มด้วยนะครับเพราะว่า <laughs> ตัวโหลดผมไม่มีตัวตัวโหลดแก๊สนะครับ สามศูนย์สามเอ้ยสามสามศูนย์ สามสองศูนย์ อ่าไม่ออกนะครับ สองศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดศูนย์ อ่ะ โอเคก็ตามที่ผมบอกนะครับที่มันไม่ออกไม่ใช่อะไรเพราะว่า ด้วยความที่ทานอากาศนะที่ผมอธิบายไปแล้วยางมันแน่นนะครับตอนเป็น double เนี่ยอาจจะยิงไม่ออกหรือออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับอาจจะต้องเน้นไกลนิดนึงนะแบบกระตุกไกลนิดนึงถ้าเป็น double เพราะว่า มันไม่เกี่ยวกับแก๊สแรงแก๊สเบาแก๊สเบาก็เป็นนะครับเนื่องจากเขาเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่นะครับก็คือซีลตัวจับลูกทานากะไม่มี hop นะครับพอไม่มี hop ยางจับลูกมันแน่นเกินไปนะครับแต่ถามว่า ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งให้ยางมันย้วยก่อนไม่ใช่ไม่เชิงย้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแน่นอ่ะดีมันจับลูกแน่นแต่ก็ double อ่ะอาจจะต้องแบบกระแทกไกลนิดนึงนะครับ โอเคมาใหม่นะครับก็คือเขาเปลี่ยนยางมาใหม่เนาะนะครับเมื่อกี้กล้องมันตัดขออภัยครับอยู่ดีมันตัดเองงง นะครับก็คือไอตัวยางเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับอธิบายใหม่เลย <laughs> นะครับ ก็คือเขาเปลี่ยนยางใหม่นะครับอาจจะทำให้ตัวจับลูกเนี่ยค่อนข้างแน่นเวลายิง double อาจจะต้องง้างแล้วก็ปรับเร็วๆนะครับนิดนึงเหมือนก็เขาเรียกเหมือนกระตุกไกนิดนึงนะครับง้าง double แต่ถ้าเป็นซิงเกิล แบบนี้นะครับแต่เมื่อกี้ ความแรงอ่ะแก๊สไม่เต็มเนี่ย ได้สามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ มันก็ถือว่าแรงนะ นะครับซิงเกิลแต่ double มันลูกอาจจะออกเบาไปนิดเพราะว่า ยางจับลูกมันแน่นไปหน่อยนะครับแต่ถามว่ายิงได้ไหมมันยิงได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอา speed load มันมาก่อน อ่านี่ speed load ของเขานะครับผมจะใช้ลูกสองห้า นะครับผมแล้วก็โหลดลงไป อ่า เรียบร้อยนะครับผมใส่จนถึงเลขสิบห้านะใส่แค่ถึงเลขสิบห้าพอนะครับ แล้วก็บิดให้มันตรงล็อก นะครับผมปุ๊บแล้วก็เปิดโม่นะครับเขาจะมีช่องใส่ลูกอยู่ตรงนี้ ไม่รู้เห็นไหมเดี๋ยวผมถ่ายรูปขึ้นไปให้ดูก็ได้ถ้าผมไม่ลืมนะตรงนี้นะครับมันจะมีรูใส่หมุนให้ตรงรูนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงแหละ แล้วก็เอาตัวโหลดเราเนี่ย วางลงไปในรู ปุ๊บแล้วเราก็ดันลงไปนะครับ เดี๋ยวนะ ตรงหรือเปล่า อ่า ปึ๊บ ก็โหลดลงไปอีก อืม สิบสี่ลูกนะครับก็คือถ้าจะโหลดให้มันเต็มเนี่ย ท่านต้องอ่าเขาเรียกอะไรหมุนให้ครบรอบก่อนนะครับก็คือโหลดจนมันตึงมือปุ๊บท่านก็หมุนไปให้ครบรอบให้มันเหลือรูสุดท้ายนะครับแล้วก็เอานิ้วเนี่ย เอาลูกที่ท่านถืออยู่ไว้ลูกหนึ่งเนี่ยจ่อหน้าลูกแล้วก็กดลงไปนิดนึงเพื่อให้มันล็อกกับรูพอล็อกเสร็จปุ๊บท่านเอาที่เหลือโหลดลงไปมันจะเหลือนัดหนึ่งมันจะใส่ได้สิบสี่นะครับนะ โอเคเดี๋ยวอัดแก๊สเพิ่มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องข้อต่อหลอดแก๊สเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้นะครับไม่ต้องห่วงผมมีวิธี custom นะครับสายช่างมันสนุกอย่างนี้แหละ <laughs> โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบเมตรเอ้ยสิบห้าเมตรนะครับซิงเกิลสาม double สามนะครับผมจะ test เป็นซิงเกิลก่อนแล้วกันเอ้ย รอบนี้ขอ double ก่อนแล้วกันนะครับจะดูว่ามันจะได้ไหมนะครับวิธีที่ผมบอก อ่าไม่ออกนะครับ อืมออกอยู่นะ แต่ลูกมันไปได้ <laughs> ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เนื่องจากยางจับลูกมันแน่นเกินนะครับแต่ถามว่าถ้าจะเปลี่ยนให้มันหลวมไปก็ไม่ดีนะครับแน่นอาจจะแน่นไปนิดนึงแต่เราก็ใช้วิธีการกระชากไกเอานิดนึงนะครับอ่ะซิงเกิลนะครับ โอเคนะครับผมไม่โดน <laughs> นะครับก็นั่นแหละนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่า มัน ลูกมันหนักเกินผมต้องยิงเผื่อตกนะครับก็เลยระยะสิบห้าเมตรอาจจะไม่เหมาะกับเขานะครับด้วยด้วยลูกหนักขึ้นนะครับแก๊สความแรงเท่าเดิมน้ำอ่าแก๊สแรงอัดเท่าเดิมนะครับแต่ทำให้อ่าแรงดันมันอาจจะตกลงไปบ้างเนื่องจากลูกมันหนักนะครับลูกจะมุดนิดนึงแต่เราไปดูระยะสิบเมตรกันดีกว่าครับ โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับ โอเค ลูกออก หมดนะครับทุกลูกนะจ๊ะ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับ แต่มีแค่ตัว double นิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่าเขาเรียกอะไรยางจับลูกเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่มันแน่นนะครับ ก็จะทำให้เวลายิง double เนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีการนะครับ ง้างให้มันเกือบสุด แล้วก็กระแทกไกแบบนี้นะครับ ง้างเกือบสุด กระแทกไกง้างเกือบสุด แล้วก็กระแทกไกนะครับ มันจะตีแก๊สแรงขึ้น เพราะว่าโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็น ซี โอ ทู หรืออ่า แก๊สกระป๋องนะครับที่เป็นลูกโม่เนี่ย double จะเบากว่าซิงเกิล นะครับ เพราะเป็นเรื่องปกติ เพราะ double มันจะตีแค่ประมาณสัก อ่าสามในสี่ของไกที่เวลามันง้างนะครับ มันจะตีไม่เต็ม แต่ถ้าซิงเกิลเนี่ยเราง้างจนสุดเนี่ย ซิงเกิลมันจะง้างจนสุดแบบนี้แล้วเราลั่นไกนะครับ แต่ถ้า double นะครับเอาให้ดูปึ๊บเห็นไหม มันง้างเกือบแต่ไม่สุด มันเลยทำให้ตีเบา นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติของลูกโม่นะครับ เออเดี๋ยวเอาตัววินกันให้ดูนี่ถ่ายพร้อมกัน อ่ะอันนี้ตัววินกันนะครับ ไม่มีลูกนะ ให้ดูก่อน ก็ผมเองก็ save ตัวเองเหมือนกัน เพราะมันอันตรายนะครับปืนความแรงเยอะๆนะเวลายิงอะไรลูกมันคาน้ำกล้องกระเด็นไปมันโดนสิ่งของ หรือว่าโดนลูกมันแตกกระเด็นเข้ามาหาตัวนะครับ อ่ะให้ดูเจ้าตัวลูกโม่นี้อีกตัวหนึ่ง ง้างนะครับ ง้างจนสุดปุ๊บเห็นไหมว่านกมันลงลงลึกมากนะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ตีแรงแต่ถ้าเป็นซิงเกิลนะครับได้ double นะครับ เห็นไหม มันจะลงประมาณสามในสี่ของนกอยู่แล้วทำให้ความแรงของซิงเกิลเนี่ยไอ้ double เนี่ยมันเบากว่า นะครับผม โอเคเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับ หรือกดเข้ามาเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผม แต่ก็แนะนำว่าถ้าเกิด เล่นแล้วก็ต้องดูแลนะครับ ไม่ใช่ถ้าเกิดเล่นแล้วต้องดูแลนะครับ เพราะว่า บี บีกันไม่ว่าจะถูกหรือแพงยังไงก็พัง แต่อยู่ที่ว่าช้าหรือเร็ว หรือว่า O-ring มันเสื่อมเสื่อมอายุตามการใช้งานของมันแค่นั้นเองนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือกดเข้ามาเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ